เดี๋ยวให้พี่ประมวลลองนะครับเพราะประสบการณ์การขี่ CT ของเขานี่ ขึ้นเหนือล่องใต้มาแล้วส่วนหนึ่ง
ตอนนี้นะครับ หมายถึงว่า แฮนด์เป็นนี้นะครับ จริงๆอ่ะ ขันแล้วก็ปั๊บแฮนด์ขึ้นไปให้หน่อยเพราะว่าอันเนี้ยลาดมันจะปั๊บมาเหอะ
พูดแล้วอันนี้
แฮนด์มันร้อนใช่ไหมล่ะ
เดิมๆอยู่
เพราะว่ามันต้องอยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้เงี้ย
แต่ว่า CT ครับอันเนี้ยอันไหนกว้างหน่อยกัน
แฮนด์อันนี้กว้างกว่า แล้วก็เบามากด้วย
เบาด้วยครับเบากว่า CT ฮะ เดี๋ยวดูว่าเป็นไงนะลองหน่อย ขี่ไปละไปเลยบุญโคฮัน
ก็ปัญหา
มันเบานะนิ่มขนาดละ
เบานิ่มดีนิ่มดี
นิ่มดีแล้วพี่ว่าเบาะ
ต้องไปลงที่ดินหน่อย
ไม่ใช่พี่ว่าเบาะไปไหน
เบาะนวลดี
ปกติมันจะช้าปกติมันจะช้าหน่อย ของพี่เบาะมันจะแข็ง
แล้วกุญแจชิบหายจะฟาดพอไปทำแปะยัง
อ๋อ ถามว่าความแห้งเนี่ยสู้กับ125ได้หรอ
แรงกว่า CT เยอะครับ เดี๋ยวผมต้องไปก๊อปสเตอร์มาครับเดี๋ยวผมนั่งยาวมาใส่สเตอร์
ท่านสามารถสนับสนุนช่องของเราได้ด้วยการกดปุ่มขอบคุณด้านล่างคลิปเพื่อเป็นการเลี้ยงกาแฟผมสักแก้วนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เป็น PG1 นะครับซ้ายมือ และขวามือนี่เป็น CT125 นี่คือ CT125 คันที่ทำให้ผมซื้อ PG1 คันนี้นะครับเพราะว่า คันนี้เนี่ยออกมาด้วยค่าตัว899
อีก100 นึงจะ90,000
899นะครับอีกเกือบ 90,000 บาทนะครับคันนี้ ดูสิ่งที่แตกต่างจากPG1 มีอะไรบ้างนะครับอันแรกๆเลยคือแฮนด์นะครับ แฮนด์ตัวเนี้ยมันจะแคบกว่า PG1 นะครับ PG1 ดูดิ กว้างเลยแบบ Enduro เลยฮะอันนี้ แต่อันเนี้ยจะขี่ในสไตล์ของ touring เพราะว่ามันจะยกสูงขึ้นเห็นไหม
จะไม่ขี่สบาย
ขี่สบายขึ้น ตรงนี้ฮะเป็นไฟ LED นะครับ แต่สำหรับ CT แล้วเนี่ย LED ตัวเนี้ย ไม่สว่างนะครับ แต่อันเนี้ยเป็นแบบ หลอดฮาโลเจนนะครับ ไงวะ นี่เห็นไหมเป็นไฟฮาโลเจนเฉยๆนะครับ ประมาณนั้นยังไม่เป็น LED นะครับไฟเลี้ยวก็เป็นธรรมดาอยู่นะครับสำหรับ PG1 ตัวนี้ ก็เป็น LED แล้วนะครับแล้วก็มีไฟฉุกเฉินอะไรเป็น
ไปที่เฉินนี้
เอ้ากระสู้อัน PG1 มาได้กะ PG1 สลิดมีไฟฉุกเฉินนะครับ <laughs> PG1 มีไฟฉุกเฉินตรงนี้ฮะนี่ฮะ <laughs> เสียกมีเอาชิบหายCT 125ไม่มีนะครับอันนี้คือเรามาดูเลยว่ามีอะไรบ้างที่มันต่างกันนะครับ นี่ปิดละ โหมดหน้าจอของ PG1 ก็จะเป็นอนาล็อกนะครับคือเป็นเข็มนะครับ เป็นเข็มแล้วก็บอกเกียร์หมดเลยนะครับบอกเกียร์ทุกเกียร์เลยมีอยู่4เกียร์ นะครับ ประมาณนั้นมีบอกความร้อน ไม่ใช่ดิ แจ้งเตือนเครื่องนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเกียร์ว่าง1 2 3 4บอกหมดนะครับ ประมาณนี้แล้วก็มีไฟพาร์ทด้วยนะครับเนี่ย ไฟพาร์ทเวลาไฟเตือนนะครับเนี่ย shift ไฟเวลา จะขึ้นไฟสูงนะครับแต่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปกตินะฮะอันนี้ก็เบื้องต้นนะครับเบรกเป็นดิสเบรกนะครับ ดิสเบรกกล้ามใหญ่เลยนะ โอเคเลยถือว่าเบรกใช้ได้แล้วเมื่อกี้นะฮะต่อไปดูนี่ฮะ หน้าปัดของCT 125มีไฟบอก N มีระบบ ABS ของผมมีเนาะ ABS อ่ะมี
แต่มันเป็นดิจิตอลตัวนี้
นี่เป็นดิจิตอล 100% เลยนะครับ
ไฟบอกเกียร์ไม่มี
แต่ไม่มีไฟบอกเกียร์
ไฟพาร์ทก็ไม่มี แต่ว่ามีเบรก
<laughs>
ABS หน้า
แต่ข้อดีคือมีระบบเบรก ABS นะครับนี่เห็นไหม ABS เห็นไหม มีระบบเบรก ABS ด้านหน้านะครับ ไม่มีไฟพาร์ทเอาให้ตายเถอะ ไม่มีไฟพาร์ทแล้วก็ไม่มีไฟฉุกเฉินประมาณนี้
เพราะว่า รถถ้าต่ำกว่า150มันไม่จำเป็นนะเพราะว่ามันวิ่งไวได้ยังไงก็ไวไม่
มันไม่จำเป็น ต้องมี แต่ที่ดีที่ผมชอบคือ มันมีไฟบอกเกียร์เนี่ย กับมันเน็ตเนี่ยมันหัวเขาอยู่เกียร์อย่างไงแต่อันเนี้ยเขาบอกหัวมันอยู่เกียร์อย่างเรื่องอะ กูนี่เฮ้ย แต่นี่เป็นดิจิตอล 100% นะครับอันนี้คือความหรูของเขาด้วยงานที่ ผลิตในประเทศไทยและประกอบในประเทศไทยเนี่ยตัวเนี้ย มาตรฐานญี่ปุ่นส่งออกอยู่ที่แสนกว่าบาทนะส่งขายญี่ปุ่นแสนกว่าบาทนะครับบ้านเราขายอยู่ 89,000 ญี่ปุ่นขาย100,000แต่เนี้ย ผลิตจากเวียดนามนะครับผลิตในเวียดนามมันก็เลยถูกหน่อยนะครับอันเนี้ยเพราะผลิตในเวียดนาม114 ซีซีคันนี้ ยังไม่เต็มดี114 ซีซี PG1 อันนี้125 ซีซีนะ แต่ด้วย body น้ำหนักรวมคันนี้จะหนักแล้วก็ปึก แล้วก็อืดนะดูหน้าคนขับนู่น <laughs> อืดหนักนะครับ ตรงเบาะนี่ก็ค่อนข้างจะแข็งด้วยนะครับผมขี่แล้วมันตรงเนี้ยมันจูเนี่ยมันสะท้านหมดเลยเวลาฉี่นี่คือเสียวจูเลยครับตรงเนี้ยผมบอกเลยเนี่ยผมเคยขี่รถเขาเนี่ยผมเคยขี่มาละคันเนี้ยตรงเนี้ยเสียวจู เบาะก็จะแข็งนิดนึงนะครับแต่คันเนี้ย เบาะมันออกแบบมาดีนะ มันนุ่มครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าระยะ ไกลๆ จะเจ็บเขาเรียกว่าอะไร จะจูชาหรือเปล่านะครับเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ระบบโช้ค ระบบโช้คในแผ่นที่เขาเป็นโบชัวนะเขาบอกว่าตัวนี้จะมี ความยุบที่เยอะกว่าตัวนี้ ตัวนี้จะยุบน้อยหน่อยเขาเรียกว่าช่วงยุบเนาะ ช่วงยุบจะน้อยกว่านะครับแล้วก็ ขอบตัวนี้จะเป็นขอบ16นิ้วหน้าหลัง ยางนะขอบ16มันใช้ยางเบอร์อะไรวะ ใช้ยางเป็นของ IRC นะครับ 90/100 ขอบ16นี่ 90/100 ขอบ16ส่วน CT มันใช้อะไร CT นี่
นี่ครับ80
IRC เหมือนกัน
RC
IRC เหมือนกันนะครับ ในอ๋อ 80/90 17 อันเนี้ยจะหาเปลี่ยนยางง่ายเปลี่ยนยางในก็ง่ายนะครับ มี
มีให้เลือกหลายแบบขอบ17
แล้วก็มีกาดแข้งให้ด้วยนะ เนี่ยกาดแข้งมีให้ด้วยเรียบร้อยเลยกันท้อง ด้านใต้ส่วน PG1 ไม่มีนะครับไม่มี ไม่มีเลย เป็นการไล่เบาอ่ะเอาง่ายๆผมชอบตรงที่มันเบาแค่นั้นอ่ะแล้วก็ราคามันได้ด้วยแค่นั้นอ่ะ
หลังเป็นดำ
หลังเป็นดัมเบรก แต่คันนี้ เป็น ดิสเบรก เลือกกันเองเลยนะครับสำหรับราคากับสิ่งที่ได้นะครับ แต่ถ้าขี่แล้วรู้สึกว่าเบา ขี่ง่ายขี่สนุกผมว่า PG1 ขี่ง่ายขี่สนุกแต่ถ้าขี่แล้วหนักคันนี้ ขี่แล้วหนักมันสเตอร์มันตะกี้มันอะไรก็38สเตอร์หลังเขาเมื่อกี้นะ38นะครับเนี่ยด้านหลังเนี่ย38อู้
เป็นซับเสียง
เป็นซับเสียง38นะครับต้องไปเปลี่ยนไล่สเตอร์มาใหม่ส่วนคันนี้เป็น40ฟันนะครับ40ฟัน มัน40แต่เป็นก็พอเหรอมัน40แล้วมันมนๆอ่ะมัน49พวกอะฮะ เนี่ย
40เลยก็
พี่รู้เหรอ
49มันต้องใหญ่นะกะ
เนี่ยนี่อย่าง40อ๋อนี่40บาทได้
อือฮึ
อ๋อนี่มันมีน้ำมันมาให้แล้วนี่เนี่ยอ๋อ มีน้ำมันมาให้ละมันให้ใส่ ลมอะไรเนี่ย 22กับ25ถ้านั่งคนเดียวนะถ้าตั้งหลังนี่22 29ประมาณนี้ชกคู่ ไม่มี LED เลยสักจุดนะครับรถPG1 เนี่ย ไม่มี LED สักจุดเลยครับ
โชคปั๊บได้เหรอ
โอ้โหเฮ้ย
โชคปั๊บไหนอย่างเงี้ย
ปั๊บมาได้ ปั๊บมาได้นี่ลองปั๊บได้กะปั๊บได้อยู่นี่ลองปั๊บได้อยู่
ปั๊บได้อยู่อ่าปั๊บได้
แล้วปั๊บอย่างใดไปอย่างใดกับโห มาโหแล้วเฮ้ยปั๊บมาจ้าง เดี๋ยวใช้ไปก่อนเดี๋ยวมันจะยังไงว่ากันที ถังน้ำมันก็อยู่ตรงใต้เนี่ยฮะ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายนะถังน้ำมันอ่ะ เปิดเข้าไปให้ดูฮะโดยส่วนตัวคุณประมวลคิดว่าชอบไหมฮะคันนี้
ขี่สนุกครับ
ขี่สนุก
ที่ลองขี่สนุก แรงดีกว่าครับ
แรงต้นเนาะแต่ไม่ได้ลองแรงปลายว่ะ
แรงดีกว่าครับ ไม่ดูต้องดูว่าแรงปลายกับการประหยัดน้ำมันแต่ว่าของเขา110น่าจะประหยัดน้ำมันเยอะกว่า
ลองแปลงจะเป็นไง
เพราะฉะนั้นอันนี้เต็มถังก็ ถ้าเต็มถังเนี่ยเขาเคลมที่360ครับแต่มันอยู่ที่การเราขี่นะ แต่ผมใช้อยู่ประมาณ280เกือบ300อ่ะ ถ้าเต็มถังอะนะ เต็มถังก็อยู่ประมาณ100ผมเติม95นะ ก็100ประมาณ140 150เนี่ย
150 บาท ให้เพลงเปิดได้น่ะ โอ้โหอยู่ใต้นี่เลยเว้ย เปิดฮะเอาเปิด อ๋อ เหมือนกันอันนี้ดูดีกว่า มีหกเหลี่ยมมาให้นะฮะอันนี้6,000คุณไม่ขันอีกหน่อยหนึ่ง
ไม่ต้องขันนะครับ เพราะว่าผมไปสวนมันก็คอนงงงงงเงี้ย
<laughs> อ่ะสำหรับท่านใดที่จะซื้อ เบาะนั่นด้านหลังนี่กี่บาท ถ้าเขาจะใส่อะ เบาะด้านหลังให้นั่งได้
เบาะที่เขามันมีหลายแบบครับแล้วที่เขาแต่งถ้าเป็นยี่ห้อหน่อยก็แพงหน่อยครับ1,000 กว่าบาท
อ๋อพันเลย
ครับ
โอ้โห พี่ประมวลลองไปยืนขี่รถคันนั้นให้ดูหน่อยครับ PG-1 ฮะเพราะว่าคันนี้ผมเคยลองขี่ละ
มันยืน
มันติดนี่
อันนี้มันยืนไม่ได้ครับเพราะว่ามันยัง สังเกตว่าแฮนด์มันยังไม่ปรับมา
เอาลองยืนนะครับ
มันปรับมาได้
มันถ่ายไปได้ไงลองยืนแล้วพี่ลองดูว่าถ้ายืนพี่ชอบก็ เพราะว่าการขี่แบบเอนดูโรเนี่ยมันจะต้องยืนขี่ไง
อย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็หัดให้มันหน้าได้อันนั้นอ่ะ
มันเตี้ยไปแล้วอีกอย่างนึงนะผมดูว่ากลไกของเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
มันจะมีปัญหาตรงนี่แหละเกียร์นี่แหละ
เราต้องตั้งมันตั้งได้ก็ตั้งมาได้แล้ว
ไม่ใช่ สังเกตไหมว่าเกียร์เนี่ยมันจะอยู่นอกเครื่องแล้วใช้กระเดื่องในการลง
อ๋อ งัด
แล้วสมมติว่าถ้าเราไปเที่ยวป่าจริงๆนะถ้ารถล้มไปแล้วมันงอมาเนี่ยมันจะมีปัญหาตอนนี้แหละ
อ๋อแล้วทำไมต้องล้มด้วยครับเราไม่ต้องล้มครับเราเก่งครับ
ยังไงบางครั้งมันก็ต้องโดนถึงว่าจะเก่งขนาดไหนเขาก็ล้มมาอยู่ดีอะ
คือผมจะพูดถึงเรื่องท่ายืนหน่อยนะครับท่ายืนคันนี้เนี่ยมันจะได้กว่าเพราะว่าถ้าเป็นตัว CT เนี่ยมันติดท่อ มันตึงห้อนถ้าบัดไซคาเตลขายาวนะมันตึงหนาบขาเนี่ยนี่ คุณเคยโดนหนาบกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย CT ประจำ <laughs> ต้องทำใจนะครับ CT นี่มันจะความร้อนมาตรงนี้ต่อให้มันใส่ ต่อให้เขาใส่ตัวกันความร้อนอะยังไงก็ตามนะครับแต่ถ้าเรานุ่งกางเกงขาสั้นแล้วเนี่ยยังไงท่าขี่มันก็จะเนี่ยเห็นไหมยืนขี่นี่มันไม่ได้เลยฮะเนี่ยยืนขี่เนี่ยเพราะฉะนั้น ตัว PG1 เนี่ยมันจะได้เปรียบตรงยืนขี่ได้นะครับ ประมาณนี้อ่ะ สรุปง่ายๆก็คือตามงบของท่านเลยท่านชอบแบบไหนได้แบบนั้นถ้าจะเอาไฮโซเอาแบบเทคโนโลยีมาเต็มๆหน่อยก็จะเป็นCT 125แต่ถ้าจะเอาแบบดิบๆเถื่อนๆหน่อยอัตราเร่งดีขี่สนุก ผมว่าเป็นพื้นฐานเลยนะผมว่า ถ้าคนที่ชอบแบบกำลังเครื่องแล้วก็ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับ นวัตกรรมที่เป็น ABS หรือว่าอะไรพวกเนี้ยเป็นแบบดิจิตอลอะไรพวกเนี้ยผมว่าอันนี้โอเคละ
ABS มันจะช่วยคือตอนหมายถึงว่าฉุกเฉิน ฉุกเฉินเนี่ยหมายถึงว่าเรากดเบรกงี้ลงไปเลยนะ พอ ABS เป็นคนตัดเองแต่ถ้าแบบนี้ถ้าเรากดไปปุ๊บหมายถึงว่าปุ๊บคือ
คือสำหรับมือใหม่เนาะ ล้อหน้าไถเลย
ล็อกคือไถล้มอย่างเดียว
อันนี้ก็เป็นดัมเบรกครับด้านหลัง ดัมเบรกคือต้องตั้งอะเนาะเวลาเปลี่ยนก็
ดัมเบรกก็คือมันก็ดีอยู่แต่ว่าการบำรุงรักษามันก็ง่ายกว่าแต่มันก็จะมีปัญหาตอนที่ว่าถ้าเราขี่ลุยน้ำลุยอะไรเยอะเข้าไปเนี่ยมันจะมีปัญหาตอนนั้นแหละ ถ้าเราดูแลมันดีๆมันไม่มีปัญหา
แต่ผมชอบระยะแฮนด์มันแล้วนะผมไม่ต้องปรับขึ้นแล้วนะ
เออ
ผมว่ามัน
เข้าใจว่าแฮนด์เนี่ยจริงๆอะแฮนด์อะมันโน้มเข้าหาตัวโช้คมันอยู่เองว่าจริงๆอะการจับแฮนด์อะมันจะต้องเยื่องโช้คอี้หน่อยเนี่ยมันถึงจะ
อ๋อโอ้
จะอี้คือการคุ้มเนี่ยเห็นไหมมันบีบเฮามันบีบเฮาอะถ้าอี้คือหมายถึงว่าเงียบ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 
อ่ะตามนี้ตามสมควรนะฮะทั้งสองเครื่องนี้คือระบายความร้อนด้วยอากาศทั้งคู่นะครับครีบอากาศทั้งคู่เลยนะฮะ ทีแรกผมก็นึกว่าจะเป็นหม้อนงหม้อน้ำที่มันหักล้างกันนะฮะ แต่บอกเลยว่า CT นี่หนักจริงๆหนักจริงๆยอมรับเลยว่าหนักจริงๆ
เพราะว่า
แตกต่างกันตรงนี้ฮะ
มันเป็นเหล็กครับ
นี่ อันนี้เป็น
แล้วพวกเนี่ยถังน้ำมันเนี่ยใช่เหล็ก
ดูเอา
เพราะว่าพวกนี้จะเป็น
พลาสติก
แล้วพวกนี้ก็เนี่ย เหล็ก พวกนี้ก็เหล็กเนี่ย
อันนั้นเลยนะ เดี๋ยวผมจะไปหาซื้อธงมาติดก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะติดธงแล้วเดี๋ยวผมจะว่ากันที ผมติดธงด้วย โอเคสำหรับการรีวิวขอบคุณพี่ประมวลด้วยฮะ
คืออันเนี้ย ไฮโซ อันนั้นคือ ไฮโซเหมือนกันครับแต่ไฮโซบ้านนอกกับไฮโซในเมืองครับต่างกันครับ
สีเหลืองนี่มันงามแต้เฮ้ยโอ้เหมาะ ล่อก็เบากับตัวก็ง่ายโอ้โห
แล้วก็เบากว่า แล้วก็แห้งกว่า
แล้วก็นิ่มกว่าตัวเอง
ตอนนี้มันใหม่อยู่มันใหม่อยู่
มันบักแข็งอ่ะมันบักแข็งอ่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องระบบไฟของ PG-1 นะครับดูฮะนู่นไปนู่นเลยฮะแล้วนี่ไฟสูงนะฮะ ไปนู่นเลยฮะอย่างแจ้งอะฮะผมบอกเลย นี่ ถ้าเทียบกับCT 125นะที่ผมเคยขี่รถของพี่ประมวลนะครับ คือมืดนะครับไม่เห็นอะไรเลยนะครับสำหรับ CT 125เป็นระบบ LED ที่ไม่มีความสว่างซะเอาซะเลยฮะเขาก็เลยต้องติดสปอตไลท์เพิ่มเติมเข้าไปนะครับส่วนใหญ่แต่เนี้ยผมลองให้ดูเลย เห็นเป็นกลุ่มเลยฮะเห็นไหมโอเคฮะถือว่าผ่านเลยนะฮะ
โนสัจยามานันทิวัตโนเอวังสวังวิชโยโหหิชยสุ ชโยมังคลิอปราชิตาปลังเกสีเสปะทาโกคันธาภิเกสนาสุภมังอาคาปโตปโมทติสุนัขตัง เป็นไงปลอดภัยลูก ปลอดภัย ปลอดภัยปลอดภัยเลยปลอดภัย
แห้งๆครับแห้งๆ
อยู่ดีสุขเนอะ
เออ
เพราะว่ามันเป็นรุ่นเน่าของ
<laughs> ชิบหาย เอา